เสาร์นี้เมาส์กับดอกอ้อทุ่งทองและก้านตองทุ่งเงิน เราทั้งคู่เป็นนักร้อง
ของเขาจะเป็นเพื่อชีวิตได้ แต่หนูเป็นลูกทุ่งหมอลำกุหลาบเราเด้อพอแล้วหักไปช้ำไป
คิดว่าตัวเองร้องดีกว่าน้องไหม
หนูก็ว่าหนูร้องเพอนะหนูก็ว่าหนูร้องเพอนะ
ไหนลองร้องของหนูเองเพลงของหนูเอง
กุหลาบแล้วเด้อพอแล้วหักไปช้ำไปเจ็บมาจนหัวใจเซเว
ทำไมมึงขนคิงลุกอ่ะ
แยกเป็นอัลบั้มเดี่ยวเมื่อไหร่
อันนี้หนูเป็นนักร้องมาจะ20 ปีหนูไม่เคยมีอัลบั้มเลย
ยังไม่มีเลยพี่
หนูก็เลยตั้งมั่นว่า หนูจะทำบุญเยอะๆแล้วหนูก็จะบอกว่า
พูดเป็นนางเอกมากพูดเป็นนางเอกมาก
พี่หนู <coughs> ไม่หนูไปวัดไหนนะเอ่ยหนูบอกว่าสาธุให้หนูมีโอกาสได้ขึ้นไปใหญ่ๆแล้ววันหนึ่งหนูก็ได้ขึ้นป้ายใหญ่จริงๆ
คำไหนที่เวลาคนพูดระหว่างทางแล้วหนูรู้สึกว่ามันเจ็บปวด
หนูจะใช้คติในตัวเองก่อนว่าท้อได้แต่อย่าถอยเรามียาที่เราได้ทุกวันนี้คือแม่ตอนหนูก้าวเข้ามาอยู่แกรมมี่เนี่ยคือพ่อหนูเสียชีวิตแล้วหนูก็ต้องเป็นหัวหน้าครอบครัวทุกวันนี้หนูจะดูแลแม่ให้ดีที่สุด